นื้อแต่ละเนื้อเนี่ย พอปั๊มความหนาความบาง
คราวนี้ ใช่อีกอีก step หนึ่งที่ว่าตายคาที่ของโบของโอ๊ตนะ
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งโอ๊ตกับผมที่ดีกันมากนะ
อ่าฮะฮะ
บอยท่าพระจันทร์กับผมเนี่ยผมไม่สนิทนะแต่ผมรู้ว่าเขาเป็นบอยท่าพระจันทร์
อืม อืมอืม
ส่วนเขาจะรู้จักผมว่าแขกหรือสอบไหมผมไม่รู้ไม่มั่นใจนะ
อ่าฮะเออ
อ่าแต่เหรียญเนี่ยสุดท้ายหลุดไปอยู่ที่เด่นยุทธยา
อืมอืม
ซึ่งเด่นกับผมเนี่ย
สนิทกัน
ใช้คำว่าพี่น้องเลยผมผมรักเด่นเป็นพี่น้องนะ
อืม อืมอืม
อ่าก็คือถ้าผมรู้ว่าเด่นยุทธยามีเรื่องคือผมก็ถึงที่นะ
อืม
เด่นไม่ต้องโทรตามผมผมแค่รู้ว่าตอนนี้เด่นมีเรื่องอยู่ตรงไหนก็ได้ในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ที่ผมไปได้นะ
อืม
และเรื่องนั้นต่อให้ผมไปแล้วผมจะต้องตายนะผมก็ไปถ้าเป็นเด่นยุทธยา
อืม อืม อืมอืม
อ่าผมรักกันนะรักกันขนาดนี้เลยนะนี่คือเหตุผลที่ผมไม่อยากจะออกมาวิจารณ์อะไรเลยเพราะว่าผมรู้จักทุกข้างเหมือนโอ๊ตเนี่ย
อืม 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 อืม
ผมก็รักมันเหมือนน้องคนหนึ่งรักมันเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งเหมือนกัน
อ่าอ่า อืมอืม
ซึ่งผมก็เข้าใจในมุมมองของเขาแหละในการที่เขาดำรงคงอยู่ของเขาเนี่ย
อืมอืม อืม
อ่าผมก็มันก็เข้าใจเขาอ่ะใช้คำว่าเข้าใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้
อืม อืมอืม
รู้จักทุกข้างผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะวิจารณ์แต่คราวนี้ที่นั่งดูไปเดี๋ยวผมก็อธิบายให้พี่อนุชาฟังว่าที่มันแพ้กันช็อตต่อช็อตเนี่ย
อืม อืม อ่าฮะ อ่าอ่า
คือการอธิบายของโอ๊ตอะมันคลุมเครือ
ครับ
อ่ามันคลุมเครือมันคลุมเครือเกินไปคลุมคลุมเครือเยอะมาก
อืม อืม
อย่างเมื่อกี้ที่ที่บอกว่าเรื่องเหรียญหนาเหรียญบางของเหรียญ
อืม
ของการปั๊มเหรียญเงินเหรียญทองคำเนี่ย
ครับ
หนาบางเนี่ยไม่มีไม่มีเขาเรียก ไม่ว่าจะเป็นความหนาหรือบางของเหรียญเนี่ยมันเอามาเป็นบรรทัดฐาน
อืม
ในการปั๊มเหรียญไม่ได้
อืม
เพราะมันตั้งตัวกลางได้หมดให้มันจะหนาหรือมันจะบาง
อ่าอ่า อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีทางที่มันไม่มีที่ว่าเหรียญเงินจะต้องหนาเหรียญทองต้องบางเนี่ยมันใช้ไม่ได้
อืม อืม นะเขาบอกว่ามันมันมันนิ่มกับแข็ง
อ่า ใช้ไม่ได้มันไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าเหรียญทองคำแท้หนาก็มีบางก็มี
อืม อืม อืม
มันอยู่ที่การปั๊มของช่าง
อืม
แต่วิธีการ
อืม
ที่เราจะชี้ชัดว่า สมมติ
อืม
ถ้ามีเหรียญสองเหรียญทองคำ
ครับ
เอานี่นะนะ
อ่าฮะ
สมมติถ้ามีเหรียญสองเหรียญทองคำโผล่ขึ้นมา
อืม
สองเหรียญ
อืม
ถ้ามีเหรียญทองคำโผล่ขึ้นมาสองเหรียญ
อืม อืม
แล้ว ตัวตัดเดียวกัน
อ่า ครับ
ก็คือตัวใช้อะไรอย่างนี้เลยนะใช้ว่าตัวตัดเดียวกันนะ
อืม ครับครับ อืม
อ่าแล้วบังเอิญว่ามันมีจุดชี้ชัดว่าเหรียญเหรียญหนึ่งแท้เหรียญหนึ่งปลอมเนี่ย
ครับ
วิธีการอีกตัวหนึ่งที่มันตัดออกมาจากตัวตัดเดียวกันในภายหลัง
อืม
นี่ผมกำลังเปรียบเทียบนะไม่ใช่เหรียญนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
ผมพูดถึงนี่คือไม่ใช่เหรียญนี้นะแต่ว่าจะอธิบายถึงวิธีการดูว่า
ครับ
มันเป็นไปได้ไหม
อืม
ถ้าเหรียญเนี่ย
อืม
มันเป็นตัวตัดเดียวกันเป็นเหรียญทองคำแล้วมันจะปลอม
ครับ ครับ อืม
มันเป็นไปได้ถ้าได้ตัวตัดเดิมมา
ครับ อืม
พี่อนุชานึกออกไหม
อ่าอ่าอ่า
ถ้าได้ตัวตัดเดิมมามาปั๊มมาในภายหลังเนี่ย
ครับ อืม
แน่นอนเส้นมันก็ต้องเหมือนเดิม
อืมอืม
อ่ะแล้วคราวนี้จะดูยังไงอ่ะมันเอาตัว